กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย เราใฝ่ใจรักสมัครสมาน สมาชีวิตรวมจิตเบิกบาน
ทำความเคารพสวัสดีครับ กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย เราใฝ่ใจรักสมัครสมาน สมาชีวิตรวมจิตเบิกบาน ภาษาความรักพิทักษ์ไมตรี พร้อมกายพร้อมใจเราใฝ่ศึกษา แสวงวิชาและสามัคคี ระเบียบส่งเสริมประเดิมความดี เป็นสามเป็นสีประเทศชาติไทย คริสเตียนคริสเตียนวิทยาลัย คริสเตียนคริสเตียนจะชูชาติไทย คริสเตียนคริสเตียนรวมใจเรารักให้ตั้งเป็นหลักสถิตเสถียรถาวร ส สปิริต BCC โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย เรียกตัวย่อว่า BCC ก่อตั้งเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง มีอายุ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปี สีประจำโรงเรียนคือสีม่วงทอง นักเรียน BCC ต้องมีสปิริตอันแสดงถึงคุณธรรมต่อไปนี้คือ หนึ่ง ความจงรักภักดี Loyalty สอง ความซื่อสัตย์สุจริต Honesty สาม ความรับผิดชอบ Responsibility สี่ ความรักสามัคคี Unity ขอบคุณพระเยซู ข เราแก่เรา ขอบคุณพระเยซู ทรงพระคุณมากมี เราเป็นเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญพระนาม พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของเรา ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระคุณแก่เรา ขอบคุณพระเยซู ทรงพระคุณมากมี เราเป็นเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญพระนาม พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของเรา ใครน่าสร้างฟ้า ใครน่าสร้างดิน ใครสร้างโขดหิน นกบินไปมา ใครสร้างภูผา กุ้งหอยนานา ใครสร้างฉันมา ช่วยบอกฉันที สร้างฟ้า พระเจ้าสร้างดิน ทรงสร้างโขดหิน นกบินไปมา ทรงสร้างภูผา กุ้งหอยนานา ทรงสร้างฉันมา ขอบคุณพระองค์ ข้อท่องจำที่หนึ่ง เอเฟซัส บทที่หก ข้อหนึ่ง ฝ่ายบุตรจงงกง่องเชื่อฟังบิดามารดาของตนในองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้อท่องจำที่สองโรมบทที่สิบสองข้อยี่สิบเอ็ดอย่าให้ความชั่วชนะเราได้ แต่จงชนะความชั่วด้วยความดี ขอบคุณครับ